ไม่ค่ะซื้อใครนะ หกฟอง ห้าบาท หกฟองห้าบาท อุ้ย เอา ห้าบาท
เอ้า คือห้าบาท โอ้ย
นะครับไม่ค่ะ ต้มขายยังไงนี่
ตามป้าย
ตามไป สิบบาท อุ้ยคิดถึงแต่ว่า เอา
ยี่สิบบาท
ทำไมเตี๋ย
เออ
โอ้ เด็กอิ่มแล้วเนี่ย ไม่เข้าท่า ซื้อสมในถุงนึง ชิมสมกันได้
ร้อยเดียว
เอา
ค่ะค่ะ
ฮะ
ขายขายไหน
แพงละร้อย
แพงละร้อยสิ
ไม่จะแพง
เอามาเลยอ่ะ
ดีครับว่า เอา โอ้ย โอ้ย ดูตายอีหลีไหมล่ะ โอ้ย What? กินสมปะ
กิน
ไปเลย
ไอ้ได้บ่
เอาไปเบิ้ลนี่ละ
ส่งมาง่ายนี่
เออ เอาไป
ส่งถุงมาง่ายให้หมดเลย
ห้าร้อย ห้าร้อย เอา ห้าร้อยยังที่มีสนุกการ์ตูนเนี่ย โอ้ย อึดมาตั้งโดนด้วยนี่ เบิ่งเด้อ วุบ อืมเป็นได ว้า อืมพูดอ่ะ หยุยหยุย สุดยอดป่ะ
แค่ยังอยู่นี่
เอา
สิมาสุดยอดสุดยอดอีหยังสมซื้อไม่กินไม่ซื้อไม่เล่น
โอ้ย
โอ้ย
เสียเลิกเบิด อุ้ยเงิน เอา
เอ้ย
เห็นก่อนไหม
ไอ้อะ
โอ้ย
โอ้ เอามาคนละครั้ง
มันเลิกกี่ไหน
คนละครั้งตัวมาหาร้อย
เอาอะไรสิ
เออมาหาร้อยเร็ว
มันพันหนึ่งอยู่นะ
เออ
เอาหาเราก็ได้ดีก็บ่ได้หยัง เฮ้ย อุ้ยอัพโหลดห้าร้อยได้ห้าร้อยขึ้นกันละ เอา เอา อีหยังนี่คือพิจารณาการ์ตูน โอ้ยเสียไปห้าร้อยอีหลีบัดนี้เอาไปเลยเมาเมาเมา
เฮ้ยมาสิเอา
มื้อนี้รวยเมาเมาเอา เอาไปสองถุงนี่ล่ะ
มาแล้ว อุ้ย ดีแท้โอ้ย สิได้เมื่อบ้านแล้ว
Oh my god.
เอา เมื่อกี้มันเป็นแผงพัดพัดทั้งสี่บ่แม่นติ มันมันไปใส่ล่ะ โอ้ย
อุ้ย
เอายัง
ซื้อสมได้ไหมคะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยตี
อืม
เอา ดิ
หายังดูนี่ หายัง
บ่บ่มีหยังดอก บ่มีหยัง โอ้ยสมไหม ซื้อแพงหรือว่าห้าร้อยบ่นะโอ้
โอ้
My God.
แน่ อืม มันใหญ่ตะไปคน เอามานี่เอาไหน
เอานี่ไหม
ตามไปล่ามา
เอา เกือบ
โอ้ยอีกแล้ว